อ้าวไปไหนแล้ว ฮัลโหล งั้นตรงนี้บอกไว้ก่อนนะเดี๋ยวจะพยายามเฉลยให้ได้เยอะที่สุดนะฮะ แล้วตรงไหนที่ เฉลยไม่ทันอะไรเงี้ยเพราะเดี๋ยวจะต้องไปสอนพี่เราต่อเนาะ ให้เป็นการบ้านได้ไหม มีอะไรที่เสาร์อาทิตย์นี้มีอะไรที่ต้องทำไหม
เดี๋ยวต้องไปเรียนต่อ
ก็เดี๋ยวพอกลับมาจากเรียนอะไรเงี้ยหาเวลาให้ครูหน่อยสักครึ่งชั่วโมงเนาะ มานั่งทำ ที่เหลือถือว่าเป็นการทบทวนก่อนสอบด้วยนะฮะ แต่ระหว่างนี้เดี๋ยวครูเฉลยให้ได้เยอะที่สุดก่อนมาดูกัน ข้อที่1จากรูปที่กำหนดให้เนี่ยข้อใดแทนค่า A B C และ D dog ได้ถูกต้อง เวลาที่เราทำ เส้นจำนวนเนาะ มันก็จะง่ายละเวลาที่เราดูค่าเศษส่วนให้เราทำเส้นจำนวนนะฮะ เขาให้เรียงกันเนาะเพราะนั้นเราดูค่า A ก่อนเราดูค่า A ก่อนนะครับ A เนี่ยอยู่ระหว่างเป็นค่าติดลบแน่นอนทุกข้อเนี่ยเป็นติดลบหมดเลยนะทุกข้อติดลบหมดเลย จริงๆแล้วอ่ะถ้าเราดูแค่ค่าลบค่าบวกเนี่ย เราจะเห็นว่าค่า d dog ตัวเดียวที่เป็นค่าบวกนอกนั้นติดลบหมดเลยเพราะนั้นข้อกอไก่ผิด กอไก่ผิด นะครับ งองูก็ผิด ถูกไหมงองูก็ผิด มันจะเหลือขอไข่กับคอควายเหลือ2ข้อนะฮะเหลือขอไข่กับคอควาย ทีนี้เราพิจารณาข้อขอไข่กับคอควายต่อนะครับ ไข่กับควายต่อ A เนี่ยมันประมาณ -1.5 เนาะ ไข่กับควายเนี่ย มันคือ -1.5 ทั้งคู่นะเอาจริงๆแล้วถ้าเราลองหารดู นะครับตัวแรกเป็น -1.5 ทั้งคู่เพราะนั้นไม่ผิดนะถูกต้อง นะครับถูกต้อง ดูตัวที่2ครับผมตัวที่2จริงๆตัวที่2ถ้าเราเอาแม่2หารน่ะ หารของข้อขอไข่นะจะเป็น2/3ซึ่งจะตรงเหมือนกันเพราะนั้นตัวที่2ก็ต้องข้ามไปมันมีค่าเท่ากัน ดูตัวที่3นะครับถ้าเราเอาเลข2หารในข้อคอควายนะ มันก็จะเป็น1/3เหมือนกันมันตรงอีกเพราะนั้นดูอะไรไม่ได้เลยดูได้ตัวสุดท้าย d dog d dog d dog นี่มันถึง1แล้วยังฮะ d dog ถึง1ไหม ดูจากเส้นจำนวน d dog
อืมถึง ไม่ถึงหนึ่งอะ
ไม่ถึง1นะฮะไม่ถึง1แล้วมันแบ่งทั้งหมดกี่ส่วนครับลองนับดูซิ1 2 3 4 5 6ส่วนใช่ป่ะ เพราะนั้นจุด d dog มันคือ5ส่วน6คำตอบที่ถูกคือข้อ คอควายครับ โอเคไหมดูเป็นไหมดูอย่างเงี้ยนะดูอย่างเงี้ย เวลาที่ทำโจทย์เลขอย่างเงี้ย พยายาม1เอาช้อยที่ผิดออกไปก่อนช้อยไหนที่แบบดูแล้วมองด้วยสายตาปุ๊บเฮ้ยมันต้องเป็นลบอ่ะมันกลายเป็นบวกมันก็ผิดเอาออกไปก่อนเลย เราค่อยๆพิจารณาในรายละเอียดนะครับอ่ะมา ข้อ2ข้อ2บอกว่า จำนวนในข้อใดต่อไปนี้เรียงจากมากไปน้อยครับผม เอามากไปน้อยนะเอามากไปน้อย แปลว่าข้างซ้ายต้องเลขมากข้างขวาต้องเลขน้อย มันมีอยู่2กลุ่มเห็นเปล่าคือกลุ่มที่เป็นค่าบวกกับกลุ่มที่เป็นค่าลบนะครับกลุ่มที่เป็นค่าบวกกับกลุ่มที่เป็นค่าลบ ถ้าเราดูด้วยสายตาก่อนนะข้อกอไก่ ไม่ถึง1ทุกตัวเลยเห็นไหมไม่ถึง1คอควายเองก็ไม่ถึง1นะครับ ขอดูเลขบวกก่อนนะเพราะว่าเลขบวกมันดูง่ายกว่าเลขลบนะ เวลาที่เราจะเปรียบเทียบเศษส่วนนะครับเราต้องทำอะไรกับมันฮะ หาคอรนอถูกปะ หาคอรนอ เพราะนั้นต้องค่อยๆคิดละดูไก่กับควายเนี่ยข้อที่หาคอรนอได้ง่ายๆแบบ น่าจะเป็นข้อไหน ขอคอควายก่อนแล้วกันนะขอคอควายก่อน4ส่วน5กับ21ส่วน25ฮะ คอรนอคือ5ถูกป่ะ เราก็ทำให้มันเท่ากันน่ะโดยการเอา5คูณบนคูณล่างอ่ะ ข้างซ้ายจะกลายเป็น20เขาให้เรียงจากมากไปน้อยข้อคอควายเลยผิด โอเคไหม ข้อคอควายเลยผิดเลย ผิดที่ตรงเนี้ยเพราะว่าไอ้4ส่วน5มันน้อยกว่า21ส่วน25นะครับ คอควายผิดแล้วนะ ต่อไปไปดูข้อกอไก่ครับผม กอไก่ขอเทียบสักตัวหนึ่งสิ ตัวไหนน่าจะง่าย อย่างนี้ดีไหม7ส่วน9กับ11ส่วน12คอรนอน่าจะเป็นอะไร
กรน น่าจะเป็น100
36ป่ะ36อันนี้คูณ3บนล่างให้เป็น36อันนี้คูณ4ไง ถูกไหมคูณ4นะครับ7 4 28 33นี่ก็ผิดอีกเห็นเปล่า เพราะว่ากลายเป็น7ส่วน9เนี่ยเป็น28มันกลายเป็นเรียงจากน้อยไปมากอ่ะก็ผิดอีก เพราะนั้นเราเหลือข้อที่ติดลบแล้วนะไข่กับงูนะฮะไข่กับงู ขอดูข้อ ไข่กับงูข้อไหนที่มันน่าจะหาคอรนอได้ง่ายกว่ากันฮะ งองูดีกว่านะขอดูงองูดีกว่า คอรนององูคือ เท่าไหร่ดี งั้นเทียบทีละคู่นะ5ส่วน21แต่ติดลบนะครับ เทียบกับลบ8ส่วน21อ๋อข้างหน้าตัวคือส่วน14เขียนผิด คอรนอคือ42ถูกปะ42เพราะนั้นไอ้นี่คูณ2ส่วนไอ้นี่คูณ3นะฮะ ข้างบนได้ลบ15ไอ้นี่ได้ลบ16เย่ เห็นยัง ลบ15กับลบ16แปลว่าข้างซ้ายมันมากกว่านะ ไอ้5ส่วน14อ่ะ ได้เลขน้อยกว่าจริงแต่มีค่ามากกว่า เพราะว่าสำหรับเลขลบเนี่ยเลขน้อยมีค่ามากโอเคไหม นะฮะ ทีนี้ต่อไปที่เราต้องเทียบเนี่ยสำหรับข้อ4คือ เอาลบ8ส่วน13เอาลบ8ส่วน21มาเทียบกับลบ13ส่วน35อ่ะคอรนอน่าจะเป็นอะไรครับผม
กรนน่าจะ เป็น
เลขจะเยอะนิดนึงเป็น105ครับเป็น105คอรนอเป็น105ดังนั้นทำให้ข้างซ้ายเป็น105คือคูณ5บนล่าง ทำข้างขวาเป็น105คือคูณ3บนล่าง นะครับ5 8 40ข้างซ้ายได้ลบ40อันนี้คูณกันได้ลบ39ปรากฏว่า40กับ39ใครมากกว่าครับ40กับ39ใครมากกว่า
40.39
อือฮึ
40มากกว่า
40เลขมากกว่าแต่ค่ามันติดลบค่ามันจึงเป็นไงกว่าครับ40เลขมากกว่าแต่ค่ามันติดลบเพราะฉะนั้นติดลบ40ส่วน105เนี่ย
เก้า
ค่ามันจึงน้อยกว่าถูกป่ะ
39 คือ39มากกว่า
ถูกลบ39มากกว่าลบ40คือน้อยกว่าเพราะนั้นข้ององูถูกหรือผิด ผิดอีกแล้ว
อืม
ถูกไหมข้ององูผิดคำตอบที่ถูกคือข้อ ขอไข่นั่นเอง ยากเหมือนกันนะเนี่ย <laughs> ค่อยๆคิดไปคือเชื่อว่าถ้าทำอันนี้ได้อะทำข้อสอบที่โรงเรียนได้แง่ๆนะฮะ ขออีกข้อหนึ่งก่อนเลิกนะข้อ3แล้วจะได้เหลือให้ นักเรียนทำเป็นการบ้าน พอสมควร <laughs> ขออีกข้อหนึ่งข้อ3นะฮะ A บวก B เท่ากับ0แล้ว A และ B มีค่าเท่าไหร่ ดูเลยช้อยไหนที่บวกกันเท่ากับ0ครับ อันนี้ง่ายนี่ ไม่ต้องคิดเลขเลยมองแล้วตอบ
คำตอบคือ ข้อขอไข่ครับ
ถูกต้องเห็นไหมง่ายมาก แต่ว่ามันมีข้อยากผสมง่ายนะเนี่ย นะเหลือข้อ4ข้อ5ข้อ6นะครับ แล้วก็ข้อ7โอ้ ข้อหลังๆดูถ้าจะยากหน่อยนะ ถึงข้อ14 15เลยเหรอ โอเค เพราะลองทำดูนะฮะเพราะนั้นเดี๋ยวจะเขียนไว้ว่าทำถึงข้อ3ช่วยทำการบ้านมาให้ด้วยนะ แล้วเดี๋ยวมา เฉลยกันจะสอบวันไหนนะครับ